สวัสดีครับผมพีคนนกกรุงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นช่วงวันหยุดนะครับที่ผมจะพาเพื่อนไปนะครับที่ Boeing 747 Cafe นะครับที่ลาดกระบังนะครับผมเราจะพาเพื่อนนะครับไปกินก๋วยเตี๋ยว แล้วก็กินคาเฟ่พวกตัว ขนมหวานนะครับเบเกอรี่หรือว่าจะเป็น กาแฟชาต่างๆนะครับเดี๋ยวเราพาเพื่อนไปกินแล้วก็ปิดท้ายด้วยบาร์บีคิว บุฟเฟ่นะครับเดี๋ยวเราพาไปชมกันครับผมก็มาถึงแล้วนะครับที่ 747 Cafe นะครับด้านหน้านะครับนี่นะจุดนี้นะครับที่เราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวลานจอดรถอันนี้ ที่หันไปทางนะด้านหน้านะครับซ้ายมือแล้วก็ด้านขวาตัวนี้ก็เป็น บาร์บีคิวบุฟเฟ่นะครับแล้วก็ข้างหลังเราจะเห็น Boeing 747 นะครับผมลำใหญ่เลยเดี๋ยวเราไปถ่ายชมกันเดี๋ยวเราไปทานก๋วยเตี๋ยวกันด้านนี้ ดูบรรยากาศด้านนอก นี่ครับบรรยากาศด้านนอกให้ชมกันก่อน โอ้โหร้านจอดรถกว้างเลยครับ นี่ครับ ร้านก๋วยเตี๋ยว สวยเลย ที่ลาดกระบังนะผมก็ตรงฝั่งกับ สนามบินสุวรรณภูมิครับ โอเควันนี้น่ากินนะครับบะหมี่อันนี้ผมก็สั่งอยู่แล้วก็เส้นเล็กด้วย เมนูเยอะ ประมาณนี้ ก็ลองมาทานกินกันนะผมถ้าเกิดแวะมานะครับที่ Boeing 747 Cafe นะครับเดี๋ยวเรารออาหาร แล้วก็ทานเสร็จเดี๋ยวเราขึ้นเครื่องบินกันผมที่อยู่มุมด้านนู้นนะ เดี๋ยวเราเดินไปครับผมตอนนี้เราก็สั่งมาแล้วนะอันนี้ก็เป็นบะหมี่แล้วก็เส้นเล็กนะครับเนื้อทั้งหมดเลยเดี๋ยวเรามาชิมกันว่าอร่อยหรือเปล่านะครับ ที่ทานก๋วยเตี๋ยวมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาขึ้น ทาน กาแฟแล้วก็ขนมหวานนะครับที่คาเฟ่ด้านบนนะครับผม ไปนี่ครับผมอันนี้ก็เป็นตัว ขึ้นเครื่องเราครับผม ตั๋วที่เราซื้อนะครับ120ต่อท่านนะผมขึ้น ก็เป็นด้านล่างด้านโน้นแล้วก็เดินขึ้นมานะผม เราไปแลกเครื่องดื่มนะครับผมฟรี1แก้วนะครับมูลค่า120ต่อใบนะ ต่อท่านเนี่ย นี่นะครับด้านบนทางเข้าไป นี่อันนี้ มุมถ่ายรูปนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆ มาดู
ส่วนนี้2ใบนะคะ ตอนนี้มีส่วนต่าง390 บาทค่ะ อันนี้นั่งไหนก็ได้ใช่ไหม นั่งตรงไหนก็ได้ค่ะข้างบนก็นั่งได้ด้านล่างก็นั่งได้
นั่งบนกันนะ
ขออนุญาตรับเลย
เราสั่งอาหารด้านหลังนะที่เราเดินมา เราไปนั่นบนกัน มุมด้านบน มุมนี้ก็ได้ นี่ด้านบนเราพามาดูข้างหน้าด้านบนนะชั้น 2นี่ครับก็จะมีแบบ ทานอาหารยกขึ้นมาด้านบนได้แล้วก็ ด้านหน้าเครื่องนี่ครับผมก็ มุมด้านหน้านะครับซ้ายขวาของ นักบินนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมานะนี่ เท่ดีอันนี้เอามาถ่ายรูปกันได้นะ เดี๋ยวเรารอเครื่องดื่มกันนะครับเครื่องดื่มที่นี่มันจะเป็นเครื่องดื่มเฉพาะนะเพื่อนๆก็ลองมาสั่งทานกันได้นะส่วนมากก็เป็น เบเกอรี่หรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับก็ลองมาดู ใกล้ๆกรุงเทพนะครับ เนี่ยบอกว่าเป็นเครื่องดื่มที่เราสั่งมานะครับผม ส่วนมากก็เป็นสตรอเบอรี่ เป็นโกโก้สตรอเบอรี่ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาทาน ครับผมตอนนี้เราก็ทานอาหารหวานเรียบร้อยนะครับเราเดินลงไปชั้นหนึ่ง ไปตรงท้ายลำแล้วก็ออกไปจาก เครื่องบินกันนะครับ นี่ไง ตรงนี้ก็มีนะ รอบๆนี่ เนี่ยเดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้แหละ อันนี้ก็เป็นวิวนะครับสวยๆเพื่อนๆก็ลองมาถ่ายรูปมุมนี้กันที่จริงเขามี แบบเพลงเลยนะ เพลงสดด้วยเวลากลางคืนน่าจะตอนกลางคืนเนี่ย เพื่อนท้ายลำนะ ท้ายลำเขาก็มีเป็นที่นั่ง เข้ามาแต่อันนี้จะเป็น โต๊ะแค่โต๊ะบาร์ เรามานั่งตอนคืนก็ได้ แต่เก้าอี้สวยฝั่งโน้นนะ ถ่ายเก้าอี้ฝั่งโน้น เมื่อกี้ก็เป็นวิวด้านบนนะ เดี๋ยวเราไปแถวด้านล่างว่าจะมีวิวให้ไปถ่ายรูปกันหรือเปล่านะครับก็ บรรยากาศด้านบนประมาณนี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่จะมานะครับผม747 คาเฟ่นะครับ นี่เลยตัวลำที่เราไปเมื่อกี้ไปนั่งถ่ายรูปกัน แล้วก็ทาน ของหวานนะครับมุมด้านล่างลำเครื่องจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะที่เขาให้มาถ่ายรูป นี่ครับผมมุมนี้ก็สวยนะเพื่อนๆเข้ามาถ่ายรูปเนี่ยครับผมข้างๆตัวลำด้านซ้ายมือถ้าเกิดเราเดินเข้ามาอันนี้ก็จะมีเป็นทางเดินมีร่องน้ำอยู่ ก็ทางเดินมาเนี่ย ตัวลำ ถ่ายรูปมุมยาว สวยๆ ตอนคืนน่าจะสวยเพราะเขามีไฟเนี่ยไฟส่องเนี่ย ตอนคืน เดี๋ยว น่าจะอยู่ไม่ถึงนะครับเพราะว่า ผมก็เดี๋ยวก็กลับละตอนนี้บ่ายสาม นะครับ แสงดี เหมาะสำหรับถ่ายรูปนะ ครับผมจากที่เราเดินถัดมาจากโบอิ้งนะครับ747อันนี้ก็เป็นชาบูนะ BBQ ชาบูเนี่ยครับ อีเทวอนชาบู เพื่อนๆก็มาได้อันนี้เป็นทางเดิน ลงไปนี่ เป็นชาบูน่าจะตอนเย็นๆนะครับเพื่อนๆมาก็แนะนำช่วงเย็นๆก็ได้มาทานชาบู ลองดู บรรยากาศดี นี่ครับผม ซื้อไป สวยๆ โอ้ ออกแบบมาสวย เนี่ยห้องน้ำซ้ายมือ เพื่อนๆมาห้องน้ำนะครับ ซ้ายมือเผื่อหาไม่เจอนะ นี่ห้องน้ำ เดี๋ยวเราเข้าห้องน้ำล้างหน้าช่วงที่เป็นใน BBQ ชาบูนะครับช่วงนี้ก็เป็น จุดถ่ายภาพสวยๆนะนี่ให้เพื่อนได้ชมดูถ่ายรูปนะครับมันจะเป็น ท้องฟ้าแล้วก็ หลังคากลมๆนะครับแล้วก็สาดแสงมาต้นไม้แล้วก็เป็น อันนี้ก็เป็นศาลา โอเคประมาณนี้สวยสวยดี เนี่ยรอบๆเป็นตึกกลมๆตอนนี้เราก็ทาน BBQ บุฟเฟ่กันเรียบร้อยนะครับท่านละ350 บาท2คนก็ประมาณ700นะครับผมนี่เลยด้านหลังเรา บาบาไอ้ BBQ บุฟเฟ่นะครับผมก็อร่อยนะถือว่าคุ้มนะครับเพราะว่ามีหมูมีกุ้งมีพร้อมเลยเราจะกินเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ชั่วโมงครึ่งนะครับ90 นาทีประมาณนี้ครับก็มาทานกันได้นะครับเดี๋ยวเราเดินทางกลับ ที่พระราม2กันนะผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคนนอกกรุงนะครับผมว่าคลิปหน้าเราจะพาเพื่อน ไปเที่ยวไปกินที่ไหนกันบ้างครับเดี๋ยวเราเดินทางกับผม